こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。空を自由に飛びたいな。
はい、タケコプター。
あんあんあん、とっても大好きドラえもん。宿題当番、試験にお使い、あんなことこんなこと大変だけど、みんなみんなみんな助けてくれ。
ประชากรอาเซียน 600 ล้านคนใน 10 ประเทศสมาชิก ขณะนี้ตื่นตัวกันเรื่องประชาคมอาเซียน เขาทราบเขาตระหนักว่าเขาต้องเตรียมตัว เขาต้องเพิ่มพูนความสามารถในการแข่งขัน เขาต้องเพิ่มทักษะของตัวเองในทุกด้าน เขาต้องมีความรู้เกี่ยวกับ มิตรประเทศอื่นๆในอาเซียน ถ้าหากเป็นสิงคโปร์เขาก็ต้องการรู้อีก 9 ประเทศ เป็นอินโดนีเซียเขาก็ต้องอยากรู้ว่าเมืองไทยอยู่ยังไง มาเลเซียอยู่อย่างไร บรูไนอยู่อย่างไร เวียดนามพม่า ฟิลิปปินส์เขมรอยู่อย่างไร เพราะ ต้องซื้อต้องขาย ต้องแลกเปลี่ยน ต้องมีปฏิสัมพันธ์ interactive ระหว่างกัน เพราะต่อไปนี้จะมีการเคลื่อนไหวของ นักวิชาชีพ มีการเคลื่อนไหวของ ประชากรมีการเคลื่อนไหวของบุคลากรมากขึ้นการลงทุนจะข้ามไปข้ามมา ทุนจะไหลง่ายขึ้น ทั้งหมดทั้งหลายเนี่ย มันท้าทายสำหรับความพร้อมของคนของอาเซียนเพราะฉะนั้นทุกประเทศ ต้องการให้คนของตัวเองมีความรู้มีความตระหนักรู้มีข้อมูลเข้าใจในวัฒนธรรมเข้าใจในเรื่องของภาษาเข้าใจในเรื่องของค่านิยม ของคนอื่น ภูมิศาสตร์ของคนอื่นประวัติศาสตร์ของคนอื่น ศาสนาวัฒนธรรมของคนอื่นภาษาของคนอื่น เขาดิ้นรน เราเองอยู่ตรงนี้เป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางบนภาคพื้น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือส่วนซึ่งเป็นแผ่นดินใหญ่แต่อยู่ตรงกลาง ทางซ้ายทางตะวันตกเป็นพม่า ทางเหนือคือลาวกับพม่าทางตะวันออกคือเขมรกับลาว ทางใต้คือมาเลเซีย ไม่มีประเทศไหนในอาเซียนที่มีเขตแดนติดต่อกับคนอื่นมากเท่าเรา เราจึงจำเป็นจะต้องเรียนรู้เรื่องของคนอื่น ภาษาของคนอื่น สิ่งซึ่งทำให้ประเทศอื่นเขาประสบความสำเร็จหรือเขาล่าช้า ค่านิยมอะไร รูปแบบ การปกครองโครงสร้าง ของอำนาจภายในประเทศประวัติศาสตร์ทุกสิ่งทุกอย่างจำเป็นต้องเรียนรู้เพราะนั่นคือปัจจัยที่จะนำไปสู่การตัดสินใจที่จะเข้าไปร่วมกับเขาในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการค้าการขายการท่องเที่ยวทั้งหมด ต้องใช้ความรู้เหล่านี้มาประมวลกันใครพร้อม ใครฉลาดกว่าใครเก่งกว่าจะอยู่รอด นี่คือ กฎธรรมชาติปกติใครก็ตาม ที่มีความพร้อมกว่าปรับตัวได้ดีกว่า survival of the fittest การอยู่รอดของคนที่ มีความพร้อมในการที่จะเผชิญกับสิ่งท้าทายเหล่านี้มากกว่าคนอื่น นั่นคือสิ่งที่ประเทศไทยต้องทำ นั่นคือสิ่งที่สถาบันการศึกษาครูอาจารย์ผู้ปกครอง ต้องทำและต้องเตรียม เด็กของเราลูกหลานของเราเพราะนี่คืออนาคตของเรา